ทำตัวด่าง
อ๋อทำเป็นตัวอย่างเหรออ่าไหนทำยังไงมั่ง
ต้องฝาดให้กินเกลี้ยง
อ่ากวาดให้เกลี้ยงเกลี้ยงอ้าวถูอันนี้ถูถูสิอ่ะถูยังไง
ถู ถูแบบนี้
อ่าถูแบบนี้อันนั้นกวาดแล้วอันนั้นกวาดอ่ะกวาดกวาดก่อนสิอ่ะกวาด
ถูด้วย
โอ้โหยกของเก็บด้วย
ต้องใส่ถุงต้องใส่ถุงมือดิไฟดูด
เดี๋ยวไฟดูด
ต้องใส่ถุงมือด้วย
<laughs> อ๋ออ่ะอ่ะ โอ้เก่งว่ะ จะเอาตังค์เท่าไหร่เนี่ยทำความสะอาดเนี่ย
หรือว่า
เท่าไหร่คิดคนเท่าไหร่
สองบาท
สองบาทโอเคเดี๋ยวเอาไปให้ให้ห้าบาทเลย
หนูไม่หนูไม่ไอนะเกลียดไอเดี๋ยวไอ้ก็รักซื้อขนมให้
อ๋อไม่เอาตังค์ด้วยซื้อขนมอย่างเดียวโอ้โห อ่ะตรงนี้เก็บยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
นี่
โอ้ยเก่งว่ะ สะอาดเลยนะเนี่ยดูสิเด็กเก็บเด็กแฝดสองคนโอ้โห ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องสอง
ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชื่อที่ไปโรงเรียนอ่ะ ไปโรงเรียนคุณครูเรียกว่าอะไร
ว้า
อ้าวจำชื่อตัวเองไม่ได้ ใครคนไหนอดิศักดิ์
นี่นี่สับนี้อู่มาสิ
อ๋ออดิศักดิ์อุมาเซน มึงลูกคนจีนยังไงวะอุมาเซนเนี่ยแล้วแล้วคนที่กวาดอยู่ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อหนู
หนูชื่ออะไร
ชื่อชื่อน้องสอง
อ๋อน้องสองเหรออ่ะแล้วชื่อที่โรงเรียนชื่ออะไรสรศักดิ์อะไร
สรศักดิ์อู่มาสิ
อ๋อสรศักดิ์อุมาเซน